ครับน้ำหมักชีวภาพนะครับก็คือที่เราทำอยู่นะครับคือเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับต้องมีการทำน้ำหมักไว้ฉีดพ่นนะครับป้องกันแมลงอย่างเช่นนะครับพด3หรือพด7นะครับพด7ก็คือเป็นสารขับไล่แมลงนะครับที่เราที่หาได้ง่ายๆที่เราปลูกในพืชไร่พืชสวนของเราก็คือเช่นหนึ่งเพราะพื้นที่เราต้องมีการปลูกกอยนะครับเช่นกอยข่าตะไคร้แล้วก็ใบสะเดาบอระเพ็ดนะครับที่เราปลูกไว้คือทำเป็นสารสกัดนะครับขับไล่แมลงที่เราปลูกพืชสวนนะครับหรือพืชสวนครัวที่เราปลูกผักอย่างเช่นผักเราก็ไปฉีดขับไล่แมลงเป็นสารที่ปลอดภัยนะครับเช่นผลไม้อย่างนี้ก็ใช้ได้และอีกหนึ่งอย่างคือน้ำหมักทำฮอร์โมนนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างครับคือเรามีมูลสัตว์เราก็ใช้พด1นะครับหมักทำปุ๋ยจากมูลสัตว์เช่นพด1ผสมนะครับลำกับน้ำตาลแล้วก็พด2กัญชลานะครับอันนี้ก็ทำให้เราสามารถปลูกพืชผักนะครับได้อย่างครบวงจรที่เราไม่ต้องนำปุ๋ยเคมีมาใช้นะครับที่เราทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ ขั้นตอนการทำหมักสารขับไล่แมลงนะครับเราหนึ่งเราก็ต้องมีเช่นข่าตะไคร้แล้วก็กอยประเพชรกากน้ำตาลพด7นะครับเราก็มาหั่นสับนะครับชั่งให้เกือบเข้ากันนะครับแล้วก็มาใส่ถังแล้วก็ละลายกับตาลเราใช้พด7ผสมแล้วก็เทลงถังเราใช้ถังประมาณ120 ลิตรนะครับเราก็เติมน้ำประมาณ130นะครับให้มีช่องว่างของอากาศที่เราสามารถที่จะไปคนกับสารที่เราใส่ไปนะครับคือว่าการทำสารน้ำหมักแล้วเราต้องใช้คนบ่อยๆเพื่อสารให้มันตีแตกให้มันผสมกันนะครับแล้วก็ประมาณอีกสัก15 วันเราก็นำไปฉีดพืชไร่ได้ ข้อดีนะครับคือการใส่น้ำหมักชีวภาพข้อดีของเราก็คือ 1 สุขภาพของเรานะครับไม่อันตรายกับตัวเราเองเพราะเราฉีดไปแล้วเราต้องมารับประทานหรือกินนะครับก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นดีกว่าสารเคมีถามว่าใช้สารเคมีก็มีสารตกค้างและอีกหนึ่งอย่างที่เราทำน้ำหมักนะครับขับไล่แมลงคือเราปลูกเองทำเองนะครับในพืชสวนของเราเราก็สามารถที่ลดต้นทุนครับที่เราสามารถที่เอามาใช้ได้อย่างรวดเร็วและทำเอง น้ำหมักชีวภาพนะครับถ้าขายนะครับก็ถามว่าขายได้ไหมนะครับส่วนมากก็ไม่ได้ขายแต่ทำแจกในกลุ่มหรือผู้ใช้รักสุขภาพนะครับถามว่าการค้าขายก็อยู่ประมาณขวดละ30 บาท50 บาทเพราะต้นทุนอันนี้เราทำต้นทุนมันต่ำเราสามารถที่ทำเองได้